หน่วยการเรียนรู้ที่หก เรื่องความปลอดภัยใกล้ตัว ระดับชั้นอนุบาลสาม สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีการทดลองสนุกๆ มาให้เด็กๆได้ทดลองกันนะคะ วันนี้เรามาทำการทดลองไฟฟ้าสถิตกันค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง ลูกโป่ง สอง เศษกระดาษชิ้นเล็กๆ สาม ผ้าผืนเล็ก เรามาทำการทดลองกันเลยค่ะ เด็กๆต้องเป่าลูกโป่งสามลูกสามสีนะคะ เด็กๆมาสังเกตพร้อมกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น อย่าลืมนับหนึ่งถึงสิบเวลาที่เด็กๆนำไปถูกับวัตถุต่างๆนะคะ ลูกที่หนึ่งสีแดงนะคะ เด็กๆนำไปถูกับผ้าผืนเล็ก แล้วนำมาใกล้ๆกระดาษชิ้นเล็กๆนะคะ เด็กๆถู แล้วเราจะมานับหนึ่งถึงสิบพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ลูกที่สองสีเหลืองนำไปถูกับเสื้อผ้านะคะ แล้วนำไปใกล้ๆกระดาษชิ้นเล็กๆ เรามานับพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มาดูกันนะคะ ลูกที่สามสีเขียวนำไปถูกับผมแล้วนำมาใกล้ๆกระดาษชิ้นเล็กๆ เรามานับพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สรุปผลการทดลอง จากการทดลองจะเห็นได้ว่า การที่กระดาษลอยขึ้นติดกับลูกโป่ง เกิดจากไฟฟ้าสถิตนั่นเอง ไฟฟ้าสถิตเกิดจากการถ่ายเทประจุไฟฟ้าของวัตถุสองสิ่งที่เสียดสีกันค่ะ วันนี้คุณครูมีคำถามท้ายคลิปมาถามเด็กๆนะคะ การที่กระดาษลอยขึ้นได้เป็นเพราะอะไร หนึ่ง แรงลม สอง ไฟฟ้าสถิต เก่งมากค่ะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานวิทยาศาสตร์ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ